ที่นี่คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ที่มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีความเชี่ยวชาญวิชาชีพเฉพาะ ประกอบด้วย ห้า สาขาวิชาได้แก่ เทคนิคการแพทย์ เทคโนโลยีหัวใจและทรวงอก รังสีเทคนิค กายภาพบำบัด และทัศนมาตรศาสตร์ ที่นี่มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ จากคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง หลักสูตรทางสหวิชาชีพทางการแพทย์ที่หลากหลาย ที่ตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพของคนไทยทุกช่วงวัย และวิชาที่ทันสมัย เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนิสิตก้าวสู่โลกแห่งการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยี มีเครื่องมือทางด้านการแพทย์ขั้นสูงสำหรับการเรียนการสอน ที่นี่ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ ฝึกปฏิบัติจริง สามารถแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง และการวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบและแก้ปัญหา เพื่อให้นิสิตมีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น เป็นคนดี มีความรู้ เก่งสื่อสาร มีมาตรฐานวิชาชีพ เพราะความสำคัญของบุคลากรทางการแพทย์ทางด้านสหวิชาชีพ ที่นี่จึงเปิดหลักสูตรทั้งระดับปริญญาโท และปริญญาเอก เพื่อสร้างอาจารย์และนักวิจัยไปพัฒนาประเทศ ผลงานวิจัยได้ถูกต่อยอดนำไปเป็นองค์ความรู้ทางการแพทย์ และนวัตกรรมทางการแพทย์ของอาจารย์จะนำไปผลิตสู่เชิงพาณิชย์ เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติและมนุษยชาติ ที่นี่มีคลินิกเพื่อให้บริการวิชาการและตรวจสุขภาพทางด้านสหเวชศาสตร์ จนถึงวันนี้กว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา คณะสหเวชศาสตร์ยังคงยืนหยัดผลิตบัณฑิต สร้างงานวิจัยและนวัตกรรม สร้างคลินิกบริการสุขภาพ เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตในสังคมไทยและประชาคมโลก พวกเรายังคงยึดปณิธาน สืบสานสังคมไทยให้เป็นไทยจากอวิชชา ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท สมเด็จพระนเรศวรมหาราช คณะสหเวชศาสตร์จะยังคงก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และขอต้อนรับทุกคนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ร่วมสานฝัน สร้างสรรค์เพื่อสุขภาพและอนาคตที่ดีกว่า ที่นี่คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร This is Faculty of Allied Health Sciences Naresuan University.